โรงเรียนโป่งน้ำร้อนวิทยาคม มีอะไรบ้าง ไปดู โรงเรียนเรามีดอกคอสมอสไว้ถ่ายรูปแบบนี้ มีสะพานลอยเพื่อความปลอดภัย และเรามีฐานพระไว้ไหว้ขอพร
สาธุจ้า
มีโรงรถไว้สำหรับนักเรียน นี่คือโรงอาหารของพวกเรา มีร้านข้าวเจ้าอร่อย
ยี่สิบห้าบาทครับ
และนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าเด็ดของพวกเรา
เอาเหมือนเดิมค่ะ
และมีร้านส้มตำสุดแซ่บนัว
เอาส้มตำปูปลาร้าหนึ่งจานค่ะ
มีร้านผลไม้แสนอร่อย และมีร้านไส้กรอกลูกชิ้นและอื่นๆอีกมากมาย มาหมดเลยค่ะ
ได้จ้า
และนี่คืออาคารแรกของโรงเรียนโป่งน้ำร้อนวิทยาคม ที่มีอายุมากกว่า สี่สิบ ปี สหกรณ์ของเรายังมีเครื่องไอติม และขนมอย่างมากมายเลยค่ะ และนี่คือห้องประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนเราค่ะ
พี่คะพี่คะรองเท้าหนูหาย ได้ค่ะเดี๋ยวประกาศให้นะคะ
สนามฟุตบอลของโรงเรียนเรา และนี่คืออาคารสองค่ะ นี่คือโดมเอาไว้เล่นกีฬาค่ะ และนี่คือห้องสมุดประจำโรงเรียนของเราค่ะ เราก็ยังมีศาลาพักใจให้กับนักเรียน
และนี่คือโรงยิมที่เอาไว้จัดกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียนค่ะ อาคาร สาม ชื่อว่าอาคารตีไพริน